สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องป้องฝ่ายบ่สุทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ทุกๆประเทศเนาะบ่าวยาวก็กราบสวัสดีทุกคนเนาะ บ่าวยาวเคยไปอัปเดตเพื่อนสาวลืนกับเพื่อนเอ้ยนางเนาะเพื่อนสาวหลอกสาวเทืองกันหลายสามสี่เพื่อนเนาะพี่น้องกะ มี FC คอมเมนต์เข้ามาหาบ่าวยาวเนาะว่า อยากให้บ่าวยาวรีวิวเพื่อนบ่าวยาวเองนี่แหละให้เพิ่นเบิ่งเนาะ บ่าวยาวก็เลยรับปากเพิ่นไว้แล้วว่าสิรีวิวให้เพิ่นเบิ่งเนาะกะ บ่าวยาวกะก็เลยมื้อนี้สิมารีวิวเฮือนเจ้าของให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กะแต่เฮือนหลังนี้บ่แม่นเฮือนบ่าวยาวเนาะพี่น้องกะโอเคพี่น้องไปติดตามเบิ่งกันเลยว่าเฮือนบ่าวยาวสิเป็นแบบใดเนาะโอเคไปเบิ่งกันเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะ นี่เนาะเฮือนบ่าวยาวเนาะหลังสีแดงที่ เปิดหน้าต่างไว้น่ะเนาะ ที่เพิ่นแบบเพิ่นขอเข้ามาเนาะว่าอยากเบิ่งเฮือนบ่าวยาวเนาะ นะ กะประมาณนี้เนาะเฮือนบ่าวยาวกะ <laughs> กะมันสิมีต้นไม้อีกเนาะพี่น้องว่าจักแม่นต้นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพราะว่าบ่าวยาวก็รกออกอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า มันรกออกแล้วมันก็ขึ้นมาคือเก่าเนาะพี่น้อง เนาะเฮือนนี่ก็ บ่าวยาวก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแหละพี่น้องแต่ว่า เฮ็ดจน สิบปีมั้งพี่น้องสู้กับนางเอกบ่าวยาวน่ะเนาะ สิบปีถึงได้เฮือนหลังนี้แต่ก็ยังบ่แล้ว เบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่แล้วเบิดทุกอย่างก็เดี๋ยวบ่าวยาวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อ ถ้าภาพมันบ่แจ้งบ่ชัดก็มันมีการสั่นสะเทือนเนี่ยก็บ่าวยาว ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่าวยาวยังบ่มีไม้กันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแค่ไม้โซฟี่เนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่สิเป็นทางขึ้นเฮือนบ่าวยาวเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง สิเป็นเฮือนบ่าวยาว ข้างใน ข้างในก็ยังบ่แล้วหรอกพี่น้องเพราะว่า บ่าวยาวก็ยังบ่ได้ติดฝ้าเนาะเพราะว่ามันมาเกิดวิกฤตตอนที่ว่า ช่วงโควิดแหละพี่น้องบ่าวยาวก็บ่ได้ไปหา ทำงานอยู่เมืองไทยแล้วก็ บ่ได้ต่อเติมบ้านเลยเนาะ เพราะว่าบ่าวยาวก็อยู่บ้านสองปีแล้วเนาะสองปีนี่แหละ ก่อนบ่าวยาวก็บ่ได้อยู่บ้านเลยพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ถ้ากล้องบ่ยาวบ่แจ้งบ่ชัดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ บ่าวยาวก็สิกั้นห้องสองห้องเนาะพี่น้อง กั้นห้องสองห้อง ประมาณ ห้องหนึ่งบ่าวยาวสิเอาไว้เก็บของเนาะเพราะว่า บ่มีไผนอนเนาะ ก็สิรกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเก็บของบ่าวยาวก็บ่ได้เก็บเนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้สิเป็น แนวเฮ็ดเสริมสวยของนางเอกบ่าวยาวแหละพี่น้องเพิ่นเป็นช่างเสริมสวยแต่อยู่เมืองไทยพู้นเนาะ เพิ่นก็มาเปิดร้านอยู่บ้านอยู่เนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เปิดแล้วเนาะเพราะว่า ถึงฤดูทำนาแล้วอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮามันบ่มีไผ มาเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องปิดร้านเนาะ นอกจากว่าบิดช่วงทำนาแล้วก็ค่อยมาเปิดร้านใหม่เนาะพี่น้อง เนี่ย ก็ผู้ใดอยากมาลอง เบิ่งก็ได้เลยพี่น้อง แล้วเขาแล้วนางเอกบ่าวยาวสิเปิดร้านอีกเทื่อเนาะ อันนี้สิเป็นห้องบ่าวยาวเก็บของเนี่ย ที่จริงก็เป็นห้องนอนนะพี่น้องแต่ว่ามัน บ่มีไผนอนเนาะ เพราะว่าลูกชายบ่าวยาวกับบ่นอนเนาะพี่น้อง แต่สิหกหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นห้องเก็บของคือบ่าวยาวว่าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็หมอนเนาะหมอน ที่นางเอกบ่ยาวแหละเนาะยัดไว้เพิ่นว่าจักจักใบเนาะเพิ่นว่าก็หลายใบเนาะพี่น้องบ่ยาวก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ยัดไว้ได้หลายปีก่อนพี่น้องเพราะว่า เป็นบุญเป็นศีลนะเพิ่นสิเอาหมอนไปให้เนาะ ไว้ใช้งานเวลาแขกใครมาหาเฮือนเฮาแหละเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮือนบ่ยาวก็เนาะแต่ว่าเฮือนบ่ยาวก็ยังบ่ได้ติดฝ้าเนาะพี่น้องเนาะคือ คือเห็นแหละเนาะเดี๋ยวบ่ยาวถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบ่ยาวสิพาไปเบิ่ง หลังเอ้ยหน้าหลังบ้านเนาะหลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้านก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นห้องน้ำพี่น้อง อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำบ่ยาวก็เพิ่งเสร็จแล้วปีนี้แหละพี่น้อง <laughs> บ่ยาวมีรถมอไซค์คันหนึ่ง อันนี้สิเป็นรั้วเนาะพี่น้องเนาะ รั้วที่บ่ยาวสิปลูกเครื่องฟางแบบต้นไม้ต้นหยังอะเนาะ แต่ว่า ปลูกก็แล้วพี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่มันตายพี่น้องมัน บ่ยาวก็ปลูกกกม่วงเนาะต้นม่วงเหลือ ต้นเดียวพี่น้องบ่ยาวกล้าไว้อยู่แต่มันกล้าบ่ได้เนาะพี่น้อง บ่ยาวก็กล้าไว้คือกันแต่ว่ากล้าบ่ได้ มันตายเนาะ หัว บ่ยาวก็เฮ็ดรั้ว เพื่อไว้ปลูกห่มไม้ให้ ปีหน้าเขาขึ้นเล้าจั่งซี้มันสิมีห่มเนาะ หน้าบ้านเนาะอันนี้คือหน้าบ้านของบ่าวยาวเองเนาะ กะบ่าวยาวก็เฮ็ดเรือนหลังนี้มากะ ทำมาตั้งแต่ว่าตั้งเสาอิหยังมากะประมาณ ห้าหกปีแหละพี่น้อง งบก็ประมาณ ประมาณห้าแสนปลายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็ บ่ฮู้ว่าจำนวนเงินน่ะมันเท่าไหร่กันแน่เนาะแต่ว่าเอาคร่าวๆก็คือประมาณห้าแสนปลายเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ ตั้งแต่บ่าวยาวแต่งงานกับนางเอกของบ่าวยาวมานี่ก็ สิบปีนี่เนาะบ่พี่น้องก็บ่าวยาวก็ พอแต่งงานแล้วอย่างแล้วบ่าวยาวก็ สร้างเรือนเลยเนาะ เฮ็ดเรือนอยู่เลยเนาะ ตั้งแต่นั้นมาบ่าวยาวก็ จนบ่ได้มาอยู่ปีนี้แหละพี่น้องสองปีที่บ่าวยาวได้อยู่เรือนเนาะ เต็มๆที่บ่ได้มาอยู่เรือน เรือนเจ้าของอ่ะ กับปกติบ่าวยาวก็สิไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยเนาะ ที่ว่าพอได้มาเฮ็ดเรือนน่ะ พวกสีพวกหยังบ่าวยาวก็ยังบ่ได้ทาง่ายดอกพี่น้องเขาว่าจักปีได้ละ <laughs> ก็โอเคส่ำนี้ก็บ่าวยาวก็ดีใจเนาะพี่น้องเพราะว่าถึงก็เป็นน้ำเหือน้ำแรงของบ่าวยาวหามาด้วยแบบ ตนเองนะพี่น้องหามาสู้ชีวิตมากับ นางเอกบ่าวยาวแล้วเนาะ ถึงมาได้ทุกมื้อนี้เนาะ กว่าสิได้มาก็ค่อนข้างที่ลำบากอยู่พี่น้องเพื่อสิได้มาถึงขนาดนี้ก็ได้ บ่าวยาวก็ดีใจภูมิใจในตัวเจ้าของอยู่เนาะ ที่ได้ถึงขนาดนี้ ตอนติดกระเบื้องก็ เพิ่นเอานำบ่าวยาวนั่น แสน แสนสิบเนาะ แสนหนึ่งกับ หนึ่งหมื่นเนาะพี่น้องที่เพิ่นเอานำบ่าวยาวเนาะบ่าวยาวก็ตอนนั้นบ่าวยาวก็ยังบ่มีเงินบ่มีเงินเนาะ บ่าวยาวก็ต้อง ผ่อนเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่า บ่าวยาวก็บ่ช่วงนั้นคือว่าเงินเดือนบ่าวยาวก็บ่แพงหรอกเนาะบ่าวยาวไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ แต่ว่า เฮ็ดงานออกมาแล้วบ่าวยาวสิส่ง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 มาให้พี่ให้เอื้อยอยู่ทางบ้านเลยเนาะเพราะว่า ถ้าเก็บไว้ในเจ้าของนี่ มันสิ บ่เหลือเนาะพี่น้อง พันสองพันก็เลย ฝากมาให้เอื้อยซอยก่อนเนาะ ฝากมาให้เอื้อยเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังให้ก่อนเด้อให้มันแล้วอันนี้ก็สิเป็นห้องนอน ของบ่าวยาวอะเนาะแต่บ่าวยาวบ่ได้ค่อยได้นอนดอกพี่น้อง สิมีแต่ นางเอกบ่าวยาวกับลูกชายเพิ่นนอนเนาะ ส่วนมากบ่าวยาวก็สินอนอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันร้อนเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเรือนบ่าวยาวก็บ่าวยาวก็ สิถ่ายรีวิวให้พี่น้องตาม เอฟ ซี ขอมาแหล้วเนาะพี่น้อง ก็ <laughs> ก็บ่ ก็ถือว่า ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากที่บ่าวยาวได้รีวิวเรือนของบ่าวยาวให้เบิ่งแล้วเนาะ บ่าวยาวก็สิมาขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเนาะบ่าวยาวก็มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องก็บ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเนาะถ้าคอมเมนต์หลายที่พี่น้องคอมเมนต์มาน่ะบ่าวยาวบ่ได้อ่าน ก็แสดงว่าบ่าวยาวบ่เห็นเด้อพี่น้องบ่าวยาวก็กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าผิดถ้าว่าบ่าวยาวบ่ได้ตอบกลับก็เนาะ บ่าวยาวก็รีวิวให้ ตามที่เพิ่นขอมาแหละพี่น้องบ่าวยาวได้รับปากเพิ่นมาแล้วเนาะ บ่าวยาวก็ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อบ่เป็นการยืดยาวของคลิปเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวยาวขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเนาะต่อไปบ่าวยาวจะเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ กับคลิปนี้บ่าวยาวก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้องทุกคน